สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมา react เพลงของมิยอนนะคะ GIDLE
ถูกต้อง
เป็นแบบซิงเกิลเดี่ยว
ยุน
unit เดี่ยว
โซโล่อะ
โซโล่
<laughs> จะพูด unit ทำไมวะ
เออ
ก็คือเป็นแบบปล่อยโซโล่เดี่ยวของตัวเองครั้งแรกนะคะ
ใช่ชื่อเพลงว่า Drive
โอเคไปอย่ารอช้าก็คือเขาปล่อย
อ่ะ แต่แอบเห็นแหละเขาสวยมาก
แค่ภาพขึ้นปกก็คือแบบ
อืม
สวยมากๆแล้ว
หืม มิยอนสวยแบบสวยขึ้นเยอะมากมากมากแบบยิ่งสวยขึ้นไปเรื่อยๆเออ
ออร่าแบบยิ่งมาเลย
โห ให้ feel ลุคคุณหนูอ่ะ
สง่า
อืม
สวยเนาะสวยแบบสวยมาก
อืม สวยแบบขยับอะไรก็สวยงง โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
แล้ว costume แต่ละชุดนะโอ้โห
อืม costume ดีมากนะ
ติดหูอยู่นะตรงเนี้ย
จริง ถ้าฟังอีกรอบหนึ่งอ่ะ คือแบบติดเลย อือหือ สวยอะ ดูดิโอ้เขาสวยเขาสวยอ่ะ
เออสวยสวยมาก
อือหือ ชุดเมื่อกี้ damage แรงมากสำหรับฉัน แต่ฉันชอบแต่ว่ากลับแต่ฉันชอบชุดอีกชุดหนึ่งอะ ชุดที่ใส่แบบที่มีชุดแรกๆอะที่เป็นสีเงินสีเงินอะสีทอง
ๆสีทองมุกมุกวิบวิบใช่ไหม
เออวิบวิบอะ มันดูขับดีอะ อืมแต่อันนี้ก็สวยคือเอาจริงๆอะชุดไหนก็สวย
คือเขาสวยไง
อืม
ไม่ว่าจะชุดไหนก็คือสวย
เพลงอะเดินหมายถึงว่าโทนเพลงอะเหมือนฟังแล้วแบบปล่อยตัวปล่อยใจไปกับดนตรีอะ
สบายสบาย
เออ อื้อหืออุ้ยอันเนี้ยสวยมาก สุดยอด
ดีมาก
ดี
มาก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 ๆแบบมากมากๆเลย
มาก คือนอกจากได้เสพความสวยแล้วของมิยอนก็ยังมีเสพความสวยของวิวต่างๆใดๆเอ่ยและเพ
เราชอบตอนที่ยืน ดาดฟ้าปะ
อ่าอ่า
ที่เป็นชุดชมพูอะเราชอบเซตเหมือนว่ามันเหมือนเห็นวิวเห็นอะไรแบบมองไปไกลๆอะไรอย่างนี้แต่เรื่อง
เออ
costume มาให้เพราะว่าชุดคือแบบดีทุกชุดเลย
สวยทุกชุด ฉันชอบเซตที่นั่งอยู่ที่หญ้า บนหญ้า
อ่า
มันดูแบบ เออมันก็คือความฝันจริงๆอ่ะมันอยู่ในฝันน่ะเนกอะวะ
แต่คือแบบสวยอะมิยอนสวยมา
ใช่
ก
เขาดูแบบ คุณหนูอ่ะดูสูงสูง
ดูสูงส่งสง่างาม
สวยอ่ะ
ทุกชุดคือสง่างาม
ใช่แต่ใช้คำว่าสง่างาม
สง่างามมากหน้านี้คือแบบ
อืมสวย
แต่เพลงอย่างที่บอกว่าท่อนฮุกมันติดหู
ใช่เออท่อนที่แบบว่าฟะ รันรัน
Run Run Higher Fly Fly High
higher fly fly higher เออสักอย่างอ่ะ
ตรงนั้นน่ะติด
ใช่
ดีมาก ก็คือ
อีกรอบหนึ่งคือติดกว่านี้อีกนะ
ใช่ ถ้าได้ฟังอีกสักแบบรอบสองรอบคือแบบ
คือต้องฟังไปเรื่อยๆเลยอะทีเนี้ยถ้าได้ฟัง
คราวนี้ก็คือเข้า playlist แล้วนะคะ
ใช
<laughs> อีก่นิดนึงคือเข้า playlist แล้วเออ
เออ ใครที่ยังไม่เคยฟังเพลงของมิยอนก็ลองไปฟังดูนะเออคือดี
ใช่ ค่ะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย